สวัสดีครับนักเรียน วันนี้เรามาเรียนเรื่องเวลานะครับ ให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 90 91 นะครับ จากในหนังสือนะครับ นักเรียนจะเห็นภาพอะไรบ้างครับ ที่นักเรียนเห็นนะครับ ในภาพเป็นสถานีรถไฟครับ สถานีรถไฟอะไรเอ่ย ถ้านักเรียนเห็นป้ายนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูดีๆ จะเห็นป้ายสถานีชื่อว่าสถานีคลองตันนะครับ แล้วในภาพอะครับ มีอะไรอีกครับ มีรถไฟนะครับ มีนายสถานี มีผู้โดยสาร มีนาฬิกา มีตั๋วโดยสารรถไฟเห็นไหมครับ นักเรียนดูในตั๋วรถไฟนะครับ เขาให้ข้อมูลอะไรเรามาบ้างครับ ในตั๋วรถไฟนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ มีวันที่เดินทาง มีขบวนที่เท่าไหร่ มีสถานีต้นทาง มีเวลาออก สถานีปลายทาง และก็เวลาถึงนะครับ การอ่านเวลาในช่วงเวลากลางวัน ก่อนเที่ยงวันและหลังเที่ยงวันนะครับ 6 โมงเช้า 6 นาฬิกา 7 โมงเช้า 7 นาฬิกา 8 โมง 8 นาฬิกา 9 โมง 9 นาฬิกา 10 โมง 10 นาฬิกา 11 โมง 11 นาฬิกา เที่ยงวัน 12 นาฬิกา บ่าย 1 โมง 13 นาฬิกา บ่าย 2 โมง 14 นาฬิกา บ่าย 3 โมง 15 นาฬิกา บ่าย 4 โมง 16 นาฬิกา บ่าย 5 โมงเย็น 17 นาฬิกา การอ่านเวลาช่วงเวลากลางคืน ก่อนเที่ยงคืนและหลังเที่ยงคืน 6 โมงเย็น 18 นาฬิกา 1 ทุ่ม 19 นาฬิกา 2 ทุ่ม 20 นาฬิกา 3 ทุ่ม 21 นาฬิกา 4 ทุ่ม 22 นาฬิกา 5 ทุ่ม 23 นาฬิกา เที่ยงคืน หรือ 0 นาฬิกา หรือ 24 นาฬิกา ตี 1 1 นาฬิกา ตี 2 2 นาฬิกา ตี 3 3 นาฬิกา ตี 4 4 นาฬิกา ตี 5 5 นาฬิกา บนหน้าปัดนาฬิกานะครับ จะมีตัวเลข 1 ถึงเลข 12 นะครับ ในแต่ละช่วงระหว่างตัวเลขนะครับ จะแบ่งจากช่องใหญ่จะแบ่งเป็น 5 ช่องเล็กนะครับ เข็มยาวเดินไป 1 ช่องเล็กจะเป็นเวลา 1 นาที และถ้าเข็มยาวเดินไป 2 3 4 5 ช่องเล็ก จะนับเป็น 2 นาที 3 นาที 4 นาที 5 นาที นับอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ นะครับ การอ่านเวลาบนหน้าปัดนาฬิกาแบบเข็ม เวลาอ่านเข็มสั้นมีหน่วยเป็นชั่วโมง เข็มยาวมีหน่วยเป็นนาที เข็มเดินเร็วมีหน่วยเป็นวินาที เมื่อเข็มเดินเร็วเดินครบ1รอบจะเท่ากับ 60 วินาทีเป็น 1 นาที และเมื่อเข็มยาวเคลื่อนที่จากเลข 12 ไปที่ตัวเลข 1 เป็นช่วง 1 ช่อง เป็นเวลา 5 นาที และถ้าเข็มยาวเคลื่อนจากเลข 12 มาถึงเลข 6 เป็นเวลา 30 นาที หรือครึ่งชั่วโมง และถ้าเข็มยาวเคลื่อนจากเลข 12 วนไปครบ 1 รอบ ก็จะเท่ากับ 1 ชั่วโมง หรือ 60 นาที เรามาดูตัวอย่างที่ 1 ก่อนดีกว่าครับ จากภาพนะครับ เข็มยาวชี้ไปที่เลข 6 เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 12 ถ้าเป็นกลางวันเราจะอ่านว่า 6 นาฬิกา 6.00 น.หรือ 6 โมงเช้า ถ้าเป็นเวลากลางคืน เราจะอ่านว่า 18 นาฬิกา 18.00 น.หรือ 6 โมงเย็น มาลองดูตัวอย่างที่ 2 นะครับ เข็มยาวชี้ไปที่เลข 12 เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 7 ถ้าเป็นเวลากลางวันจะอ่านว่า 7 นาฬิกา หรือ 7.00 น.หรือ 7 โมงเช้า แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืนจะอ่านว่า 19 นาฬิกา หรือ 19.00 น.หรือ 1 ทุ่ม มาดูภาพที่ 3 นะครับ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 8 เข็มยาวชี้ไปเลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางวันจะอ่านว่า 8 นาฬิกา หรือ 8.00 น.หรือ 8 โมงเช้า ถ้าเป็นเวลากลางคืนจะอ่านว่า 20 นาฬิกา หรือ 20.00 น.หรือ 2 ทุ่มนั่นเอง มาดูภาพที่ 4 กันต่อนะครับ ถ้าเป็นเวลากลางวันจะอ่านว่า 9 นาฬิกา หรือ 9.00 น.หรือ 9 โมงเช้า ถ้าเป็นเวลากลางคืนจะอ่านว่า 21 นาฬิกา หรือ 21.00 น.หรือ 3 ทุ่มนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 5 กันนะครับ เข็มสั้นชี้ไปที่เลข 10 เข็มยาวชี้ไปที่เลข 12 ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราจะอ่านว่า 10 นาฬิกา หรือ 10.00 น หรือ 10 โมงเช้า ถ้าเป็นตอนกลางคืนเราจะอ่านว่า 22 นาฬิกา หรือ 22.00 น หรือ 4 ทุ่มนั่นเอง มาดูตัวอย่างที่ 6 นะครับ ภาพนี้เข็มสั้นชี้อยู่ที่เลขอะไรครับ เลข 1 ใช่ไหมครับ แล้วเข็มยาวล่ะครับ ชี้อยู่ที่เลข 12 นะครับ ถ้าเป็นเวลากลางวัน เราก็จะอ่านว่า 13 นาฬิกา หรือ 13.00 น หรือบ่ายโมง แต่ถ้าเป็นเวลากลางคืน เราจะอ่านว่า 1 นาฬิกา หรือ 1.00 น หรือตีหนึ่งนั่นเอง ละครับ นักเรียนเรามาดูในหน้าที่ 92 นะครับ ในหนังสือเรียนนะครับ ข้อ 1 ก่อนเลยครับ จากภาพในข้อ 1 นะครับ เป็นตอนกลางวันนะครับ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 3 เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 นะครับ เราจะอ่านว่า 15 นาฬิกา หรือบ่าย 3 โมงเย็นนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อ 2 ครับ จากภาพนะครับ นักเรียนเห็นไหมครับ มันเป็นเวลาตอนกลางคืนนะครับ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 3 เข็มยาวอยู่ที่เลข 12 นะครับ นักเรียนจะอ่านว่าอะไรครับ 3 นาฬิกานั่นเองไงครับ คราวนี้เรามาดูข้อ 3 บ้างครับ จากภาพมันเป็นเวลากลางวันใช่ไหมครับ ดูนะครับ เข็มสั้นอยู่ที่เลข 10 เข็มยาวอยู่ที่เลข 4 เห็นไหมครับ คราวนี้เราจะอ่านนาฬิกายังไงดีครับ ก็คือ 10 นาฬิกา 20 นาทีนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อ 4 ครับ จากภาพนะครับเป็นเวลากลางคืน เราก็อ่านว่า 22 นาฬิกา 20 นาที ส่วนข้อ 5 นะครับ มันเป็นนาฬิกาแบบตัวเลขเห็นไหมครับ ถ้า 05.35 อย่างนี้เราจะอ่านว่า 5 นาฬิกา 35 นาที ส่วนข้อ 6 นะครับ ให้นักเรียนลองหาคำตอบดูเอาเองนะครับ คราวนี้เรามาดูข้อ 2 นะครับ บอกเวลาเริ่มต้น เวลาสิ้นสุด และระยะเวลาในการทำกิจกรรม มีทั้งหมด 3 กิจกรรมนะครับ 1. ขับรถไปเที่ยวทะเล 2. เดินออกกำลังกาย 3. ปั่นจักรยานนะครับ ให้นักเรียนลองหัดอ่านนาฬิกาแบบเข็มนะครับ ทั้งเวลาเริ่มต้นและเวลาสิ้นสุดด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ